เมื่อเช้า ร้านป้าในตลาดป้าขายข้าวแกง ลูกแกมาขอเงิน
ลูกสาวเหรอ
อุ้ย ไม่ใช่ลูกสาว ลูกชาย ลูกสาวแกรายนั้นนะ โอ้โห เรียนอะไรนะ เรียนรัฐศาสตร์ จบรัฐศาสตร์ ตอนนี้เป็นนายธนาคารแล้ว เป็นนายธนาคารอยู่หน้าปากซอยบ้านเราอะ
เหรอ
วันก่อนก็เห็นมาขายข้าวแกงกับแม่แกอยู่
เหรอ
สวย ลูกสาวเขาอะหน้าตาดี มีแฟนแล้วมั้ง รู้สึกว่า มีแฟนแล้วแหละ
อ๋อ ไม่ใช่
แต่ไม่รู้อะมีแฟนแล้ว แต่ยังไม่ท้องหรอก ยังมีแฟนเฉยๆ คบกัน รู้สึกว่าคบกันนานแล้วมั้งคนนี้ เพราะคนก่อนเขาคบแป๊บเดียวเอง เนี่ยคนนี้คบนาน คนเนี้ย คนนี้คบนาน ไอ้คนที่มาขอเงินน่ะลูกชายแก พอไม่ได้เงินนะโวยวายกับโวยวายลั่นร้านเลย คนเขามองเต็มตลาดเลย <laughs> เด็กผู้ชายวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละ
เอ้า ไม่ใช่มันเป็นกระเทยเหรอ